สวัสดีครับจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เช็คเครื่องของคุณอิศราวุธ เครื่องนี้เนี่ยมีอาการดับมานะครับ ตัวบอร์ดข้างในมันช็อตก็ได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะ test ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับว่า ทุกอย่างใช้งานได้ไหมหรือว่ามีอะไรที่มันเสียเพิ่มเติมไหมนะครับบันทึกเก็บไว้ หน้าจอนะครับ ทดสอบระบบสัมผัสต่างๆของหน้าจอ ใช้ Active Touch นะครับบนแล้วก็วาดไปทั่ว นะครับดูว่าตรงไหนที่มันมีปัญหา หน้าจอใช้งานได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง เพิ่มแสงลดแสง ใช้งานได้ ตรงนี้นะครับ ซิมใส่ซิมร้านไป AIS ขึ้นนะครับแล้วก็ Wi-Fi เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ร้านแล้วก็ชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟเข้านี่เสียบสายชาร์จอยู่นะครับ ลองโทรดู เปิดลำโพงนะครับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน
ลำโพงดังนะครับอันนี้ลำโพงบน เสียงออกนะครับ เซ็นเซอร์ ใช้งานได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับปุ่มโฮมกดได้ นะครับ ลดเสียง กดได้เพิ่มเสียง กดได้ปุ่มสั่น สั่นนะครับทำงาน ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้นะครับ เดี๋ยวผมปลดรหัสแป๊บหนึ่ง แล้วเข้าไปดูที่สแกนนิ้วหน่อยนะครับ นี่สแกนนิ้วเพิ่มลายนิ้วมือ เห็นไหมครับมันขึ้นขีดแดงๆอันนี้คือสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ นี่นะยกเลิกไป โอเคครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ กล้องกันหน่อย แฟลชไม่ออกนะครับ ใช้งานไม่ได้เปิดแฟลชไม่ได้คิดว่ากล้องหลังน่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวทดสอบกล้อง กล้องหน้าก่อน ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 กล้องหน้าฮัลโหลฮัลโหล
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
กล้องหน้าใช้งานได้นะครับแต่กล้องหลังมีปัญหานะครับกล้องหลังเปิดไม่ได้ ถ้าเกิดว่ากล้องหลังเสียเนี่ยมันก็จะทำให้แฟลชด้านหลังเสียไปด้วยนะครับประมาณนี้อาการของกล้อง เดี๋ยวอันนี้รอแจ้งลูกค้านะครับ ต่อไป เหลืออย่างสุดท้ายแล้วก็คือบันทึกเสียงนะครับกับสุขภาพแบตดูสุขภาพแบตก่อน ว่าแบต 83% นะครับ แล้วก็ บันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง iPhone มีหลายไมค์นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่างได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3เช็คเช็ค
ฮัลโหลฮัลโหลบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่างได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนด้านล่าง1
โอเคใช้งานได้นะครับ
2 3เช็คเช็ค
เช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับใครที่สนใจซ่อมมือถือกับที่ร้านติดต่อมาได้เลยลงช่องทางติดต่อไว้แล้วนะครับที่ Facebook ช่างธันวาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ